Puff the magic dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Little Jackie Paper loved that rascal Puff and
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆท่านและสำหรับผู้ที่สนใจด้วยนะคะสำหรับแอนิเมชันที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้เป็นผลงานของนักเรียนม สี่ ของโรงเรียนเซนคาเบียนนะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่จะ นำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ซึ่งดิฉันครูผู้สอนคือมิส Kanya Soonthorntai จะเข้าสู่บทเรียนที่มีชื่อว่าการใส่ sound การ์ตูนแอนิเมชันนะคะ ฉะนั้นการใส่ sound การ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยเราวันนี้นะคะเราจะใช้แอปพลิเคชันสำหรับการใส่ sound ด้วยกันทั้งหมด สอง แอปพลิเคชันด้วยกัน แอปพลิเคชันแรกคือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Audition และแอปพลิเคชันที่ สอง มีชื่อว่า Animate นะคะ ซึ่ง สอง แอปพลิเคชันที่เนี่ยเราจะมาดูกันก่อนว่าเราจะมี sound sound ที่เราจะใช้ในการใส่แอนิเมชันของเราเนี่ยอย่างไร อย่างแรก หลายๆคนแบบเก็บซาวไว้แล้วเราอุตส่าห์ทำการ์ตูนสนุกๆเพื่อที่จะใส่ ฉะนั้นอันนี้จะเป็นวิธีการแรกที่เราจะใส่ซาวที่เรามีอยู่แล้ว ลงไปใน Animate ของเรา step ที่สอง ก็คือสำหรับเราต้องการที่จะอัดซาวของเราเอามาใส่ใน Animate ของเราเอง และขั้นตอนสุดท้าย เราจะเอาซาวนะคะที่มีอยู่ใน YouTube เอามาใส่ใน Animate ของเรา นั่นคือเราจะมาทำเป็น Background Music นะคะอ่ะ ฉะนั้น หลังจากเราจบบทเรียนนี้นะคะ ขอสั่งการบ้านก่อนเลยเผื่อนักเรียนจะได้คิดออกว่าการบ้านที่เราประจบเนื้อหาแล้วคอร์สนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรนะคะ ซึ่ง part ที่ผ่านมาหรือ week ที่ผ่านมาเนี่ยครูได้ให้นักเรียนทำ มังกรถูกต้องไหมคะ มังกรหรือรถไฟ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอามังกรที่นักเรียนเคยทำแล้วที่มีการเคลื่อนไหวแล้ว เอามาใส่ sound หรือรถไฟที่นักเรียนทำให้มีการขยับแล้วเอามาใส่ sound นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาแรกอันแรกกันก่อนเลย อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่โปรแกรม Animate นะคะ ค่ะ ณ ตอนนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาอันที่หนึ่งสำหรับการใส่ sound ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นสังเกตว่าครูได้แบ่งหน้าจอเป็นสองหน้าจอ หน้าจอนี้สำหรับหน้าจอของการใส่ sound หรือการมี sound ไว้อยู่แล้ว และสำหรับหน้าจอนี้ อ้าว และหน้าจอนี้คือ Animate เกี่ยวกับอะไรล่ะ นักเรียนสามารถที่จะนะคะไหมคะ ครูจะขยับให้ดูว่าหน้าจอนี้คือการทำอะไร นั่นหมายความว่าครูแค่สไลด์เส้นสีแดง แล้วก็ขยับออกมา นักเรียนสังเกตว่าเราจะเห็นลูกกลมๆ หรือเราเรียกว่าลูกระเบิด สามารถชนกับ ยู เอฟ โอ แล้ว ยู เอฟ โอ ก็อันตรธานหายไปได้ ซึ่งณตอนนี้เราจะสังเกตว่าการที่ ยู เอฟ โอ นะคะ เคลื่อนที่มาชนกับลูกระเบิด อยู่ณช่องเฟรมที่เท่าไหร่ เราจะต้องรู้ด้วยว่าช่องเฟรมที่เราใช้ในการชนของตัวเนี้ยช่องเฟรมที่เท่าไหร่ ซึ่งเราจะสังเกตแล้วว่าอยู่ช่องเฟรมที่ สิบห้า กับช่องเฟรมที่ ยี่สิบ นะคะ ฉะนั้นเราก็จะมีการเตรียมพื้นที่ เตรียมสถานที่ให้กับ Animate ของเราในการใส่ sound ฉะนั้นนักเรียนสามารถมาที่ Animate อันนี้ได้เลย เสร็จแล้วคลิกขวา คลิกขวา เสร็จแล้วหาคำว่า insert layer ขึ้นมา insert layer สังเกตเราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปตรง layer ที่เกิดขึ้นใหม่ได้เลย ฉะนั้นเราดับเบิลคลิกตรง layer ที่เกิดขึ้นใหม่ เสร็จแล้วให้ตั้งชื่อค่ะ เพื่อกันการสับสนของงาน ว่าเอ๊ะเราชื่ออะไร เราจะตั้งชื่อว่า sound นะคะ ฉะนั้น layer เนี่ยพอเราตั้งชื่อใหม่ชื่อว่า sound เสร็จแล้ว เราจะสังเกตว่าเราเตรียมพร้อมแต่สถานที่เราจะใส่ล่ะ ใส่ตรงไหน เราจะใส่ในช่องเฟรมที่ สิบห้า เช่นกันค่ะ เราจะ active ตรงช่องเฟรมที่ สิบห้า เสร็จแล้วคลิกขวา หาคำสั่งเหมือนเดิม insert keyframe insert keyframe ซึ่งพอเราเจอคำสั่ง insert keyframe เสร็จแล้ว เมื่อกี้นี้ลูกบอลชนกับ ยู เอฟ โอ กี่ครั้งคะ สอง ฉะนั้นก็แสดงว่าต้องมีทั้งช่องเฟรมที่ สิบห้า และช่องเฟรมที่ ยี่สิบ ที่เราจะต้องคลิกขวาและ insert keyframe ถึง สอง ครั้ง นั่นหมายความว่าณตอนนี้ หนึ่ง สถานที่ของเราพร้อมแล้ว layer พร้อม ช่องเฟรมที่ สิบห้า พร้อม ช่องเฟรมที่ ยี่สิบ พร้อม คราวนี้ sound ของเราล่ะ เราจะเอา sound ของเรามาใส่อย่างไร ง่ายมากค่ะ แค่เราจะใช้คำว่า drag and drop นะคะ ฉะนั้นหมายความว่าอะไรคะ คือการคลิก sound ที่เราต้องการ เราเลือก sound ไหนก็ได้ เลือก sound ไหนก็ได้เสร็จแล้ว เอามาปล่อยนะคะ เสร็จแล้วเราเลือก sound ของเรา เสร็จแล้วเอามาปล่อยที่ library นะคะ เอามาปล่อยที่ library เมื่อ sound ลงในลักษณะแบบนี้แล้ว เราจะสังเกตว่าถ้าเรา active ที่ sound จะเกิดเป็นคลื่น wave เกิดขึ้น ฉะนั้นเช่นกัน พอเรา active ที่นี่แล้วลาก sound ลง เห็นไหมคะ เราจะได้คลื่น wave ออกมา ฉะนั้นนักเรียนสามารถกด enter นะคะเราจะสังเกตว่าเราจะได้ยินเสียงระเบิดหนึ่งครั้งแต่ ยู เอฟ โอ กี่ครั้งคะสองเช่นกันเราต้องมาคลิกเมาส์ Active นะช่องเฟรมที่ยี่สิบอีกหนึ่งครั้งและลากซาวลงไปในพื้นที่ของ Stage เราจะสังเกตว่ามีขึ้น wave เหมือนกันเห็นไหมคะฉะนั้นเราสามารถคราวนี้เราสามารถกด Enter เพื่อดูความสำเร็จของงาน ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะนี่คือการใส่ซาวแบบที่หนึ่งถ้านักเรียนเอาลองไปทำแล้วได้ลักษณะแบบนี้นี่คือการเสร็จสิ้นขั้นตอนที่หนึ่งของการที่เรามีซาวอยู่นะคะฉะนั้นเราจะมาขึ้นบทเรียน เนื้อหาอันที่สองนะคะนั่นคืออันนี้ ซึ่งเนื้อหาอันนี้ จะเป็นการนำซาวที่เราจะต้องเกิดจากการ อัดเสียงของเราเอง เพื่อที่จะเอามาใส่ใน ซาวฉะนั้นแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการตัดต่อซาวก็คือแอปพลิเคชันที่เราพูดถึงในเมื่อตอนต้นนั่นก็คือ Audition ค่ะเราเห็นได้ว่าภาพนี้เหมือนกันไหมคะนะคะเราจะสังเกตเห็นว่านี่คือภาพของครูเองซึ่งภาพของครูทำภาพท่าอะไรอยู่คะ mini heart ถูกต้องไหมคะแต่จะเห็นได้ว่าภาพนี้ มี action นะเห็นไหมคะมี action แต่ ขาด sound ฉะนั้นวันนี้ต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะตัดต่อ sound ใส่เข้าไปฉะนั้นแอปพลิเคชันที่เราจะใช้นะตอนนี้คือ เอ ยู หรือ Audition ค่ะ แอป Audition ขึ้นมาแล้ว เราจะทำการตัดต่อ sound นะคะให้เราเราหลังจากหน้าจอแบบนี้เราจะคลิกไปที่ปุ่มแดงๆเพื่อทำการอัด sound นะคะจะได้หน้าจอเล็กๆ pop up เล็กๆที่มีชื่อว่า New Audition File ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องตั้งชื่อไฟล์ที่เราจะใช้ในการอัดฉะนั้นไฟล์เมื่อกี้กับท่า mini heart เก๋ๆเราจะใช้ ซาวว่าอะไรดีอ่าอย่างเช่น love you นะคะเราจะใช้ชื่อนี้กันเสร็จแล้วเรากดโอเคค่ะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้พร้อมที่จะทำการอัดซาวได้
Love you.
นะคะพอหลังจากนั้น love you มาเสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้เราจะมาทวนเสียงกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้พร้อมที่จะทำการอัดซาวได้
Love you.
เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราพากย์เสียงเวลาเราอัดเสียงเราจะมี noise หรือสิ่งที่เราไม่ต้องการในการอัดเสียงตัวนี้ขึ้นมาแน่นอนที่สุดเราจะต้องทำอะไรคะหนึ่งเราจะต้องทำการลบซาวที่เราไม่พึงประสงค์ทิ้งอย่างเช่น ซาวนี้ด้วยการที่เราแค่คลิกเมาส์ลงไปนะคะเสร็จแล้วกดปุ่ม delete ในคีย์บอร์ดเพื่อที่จะทำการลบในสิ่งที่เราไม่ต้องการออกและเช่นการสมมุติเราต้องการแบบนี้ เราไม่ต้องการสิ่งที่ไม่ต้องการเรากด delete ลบทิ้ง ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าเรามี area มี space แต่สมมุตินะคะสมมุติ บอกว่าสมมุติว่าเผอิญว่าเราจะสังเกตเห็นว่าซาวอันเนี้ย มัน เขาเรียกอะไรคะเสียงมันเบาไปนิดนึง นะคะเอาจะให้ฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะคะ
Love you.
เราสังเกตว่าถ้าเสียงตัวเนี้ย มันเบา love you เบานะคะ เราต้องการขยาย sound ให้ มีเขาเรียกอะไรคะเดซิเบลสูงขึ้น เราก็สามารถที่จะปรับเดซิเบลให้สูงขึ้นหรือต่ำลงได้นะคะ ฉะนั้นอยู่ที่เราว่าเราต้องการปรับเดซิเบลของ sound ให้แค่ไหน และเช่นกัน สมมุติว่า เราต้องการเบิ้ลเสียง นะคะ เราก็สามารถที่จะ Copy นะคะไฮไลท์แบบนี้ เสร็จแล้วคลิกขวา หาคำว่า Copy Sound เห็นไหมคะคำว่า Copy คลิกคำว่า Copy ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วคลิกเมาส์มาตรงนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นเส้นสีแดง แล้วก็กด Command ค้างตามด้วย V นะคะ แล้วเราก็จะ อีกหนึ่งครั้ง
Love
เพื่อเป็นการฟังซาวของเราว่า
Love you love.
เห็นไหมคะ สมมุติว่าเราจะได้แบบนี้นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูจะขอใช้ซาวตัวนี้เลยแล้วกัน ขอตัดต่อแป๊บนึงค่ะ กด delete ค่ะ กด delete ค่ะอ่าเสร็จแล้วเราต้องการเอาไฟล์ทั้งหมด ไปใช้ในการประกอบ ซาวประกอบภาพสวยๆ เมื่อกี้นี้แล้ว เราจะไปที่เมนูไฟล์ค่ะ นะคะ เราจะไปที่เมนูไฟล์ค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปที่ Save หรือ Save As ก็ได้นะคะสำหรับการเซฟงานครั้งแรก และเผอิญว่า เราก็จะต้องเลือกสถานที่นะคะ สถานที่สถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับเราในการที่จะดึงไฟล์ออกมาง่ายที่สุดนะคะณที่นี้ตอนนี้ขอให้เลือกเป็นเซฟลงไฟล์ลงเดสก์ท็อปนะคะ เซฟไฟล์ลงเดสก์ท็อปนะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ ทีนี้ไฟล์งานของครูเนี่ยก็จะเด้งลงมาที่เดสก์ท็อปนะคะ ขอครูขยับหน้าจอนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ ไฟล์งานครูจะมาอยู่ที่เดสก์ท็อปแล้ว เห็นไหมคะ ฉะนั้น เราก็จะเปิด Animate พร้อมใช้งานไฟล์งานตัวนี้แล้ว เราก็ทำงานทำการง่ายๆ เหมือนมีไฟล์งานเดิมอยู่แล้ว drag and drop นะคะ นั่นคือกดเมาส์แล้วลากลงมาในส่วนของ Library Panel นะคะ แล้วปล่อยออกไป ฉะนั้นไฟล์งาน Love You ของเราก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ Error นักเรียนสังเกตนะคะ ไฟล์งานที่ Error กับไฟล์งานที่ไม่ Error ต่างกันอย่างไร ไฟล์งาน Error คือการที่เป็นเส้นตรงแบบนี้ สำหรับไฟล์งานที่ไม่ Error คือไฟล์งานที่เป็นแบบนี้ ฉะนั้นเราจะต้องกลับไปแก้ไขไฟล์งานของเรา นะคะ โดยที่เรากลับมาที่ เอ ยู การกลับมาแก้ไขที่ เอ ยู ก็เพียงแค่เราเซฟไฟล์งานใหม่ นั่นคือไปที่เมนูไฟล์ เสร็จแล้วไปที่ Save As เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนนามสกุลของไฟล์ จาก ดับเบิลยู เอ วี ให้เป็น เอ็ม พี สาม นะคะ เราจะเลือก เอ็ม พี สาม เสร็จแล้วก็กดโอเค แล้วก็กด yes นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันไฟล์งานใหม่ที่เราจะเกิดขึ้น หลังจากนี้เราจะมาเช็คกันนะคะว่าไฟล์งาน เอ็ม พี สาม ของเรานั้นใช้งานได้หรือไม่ ก็ด้วยการแค่คลิกคำว่า love you และมีสัญลักษณ์แบบนี้เห็นไหมคะ เราจะเห็นความแตกต่างว่าถ้าเกิดไฟล์งานตัวนี้ใช้ไม่ได้ ไม่เกิดเสียง ไม่เกิด sound รู้ได้ยังไงคะไม่เกิดเสียง สังเกตเราจะเห็นลูกศรชี้เห็นไหมคะ เราคลิกอย่างไรซาวก็ไม่เกิดเสียง ไม่เกิดการตอบสนองสำหรับเรา เช่นกัน ถ้าเป็นแบบนี้ เราสามารถกดเช็คได้นะคะ
Love you.
เห็นไหมคะ จะมีไฟล์งานนี้เกิดขึ้น เมื่อพร้อมสำหรับตรงนี้แล้วนะคะ เราจะทำการแบบเดิม นั่นหมายความว่า เราจะต้องมาเตรียมพื้นที่นะคะ ในการใส่ sound ไป layer แรกสุดแล้วคลิกขวาค่ะ หาคำว่า insert layer นะคะ คลิกขวา insert layer นั้นเราจะได้ layer ใหม่ ตั้งชื่อว่า love you ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะได้ layer ของ sound ที่เราจะพร้อมใส่ และนิดนึงนะคะ ขอครูเช็ค นักเรียนสังเกต ปากนะคะ เราจะสังเกตว่าปากขยับแล้ว แต่เราจะให้ขยับตรงไหน เราจะวางซาวตรงไหน เห็นไหมคะ ฉะนั้นขอนิดนึงนะคะ ครูจะไม่วางณช่องเฟรมแรก ครูจะขยับนะคะ มาสักช่องเฟรมที่สี่ เสร็จแล้วคลิกขวา insert keyframe ฉะนั้นครูจะเริ่มวางซาวณตำแหน่งตรงช่องเฟรมที่สี่นะคะ เพื่อวางซาวลงไป นั่นก็คือครูจะคลิกที่ไอคอน love you แล้วลากเอามาปล่อยบน stage แบบนี้ พอครูปล่อยเสร็จแล้วได้เลยค่ะ ครูจะทำการทวนนะคะ ฉะนั้นหลังจากเราใส่ซาวเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกด Command ค้าง แล้วตามด้วย Enter ได้เลยค่ะ เพื่อดูว่า
Love you.
เห็นไหมคะ เราสังเกตว่า
Love you.
ภาพ
Love you. Love you.
action และปาก
Love you.
สัมพันธ์ไปพร้อมๆกัน
Love you. Love you.
นะคะ นี่คือ
Love you.
ณตอนนี้ครูจะจบเนื้อหาที่สอง นั่นคือการใส่ sound ที่เกิดจากการอัดซาวนะคะ ต่อมาเราจะเข้าสู่เนื้อหาสุดท้าย เนื้อหาสุดท้ายสำหรับเราณตอนนี้คือ การนำ background music เข้ามาใส่ในฉาก ซึ่งเราทำเสร็จแล้วนักเรียนเตรียมพร้อมไว้แล้ว และเราจะเอาซาวตัวนั้นเอามาใส่ที่นี่ ฉะนั้นเมื่อมันเป็น background music หมายความว่ามันจะเกิดจากการที่เราจะเริ่มตั้งแต่ฉากแรกจนถึงฉากสุดท้ายที่เราจะเอาซาวมาใส่นะคะ ทีนี้เผอิญว่าซาวเนี่ยเราจะเอามาจากไหนดี คิดออกไหมคะ นั่นคืออินเทอร์เน็ตค่ะ เราจะไปเอาซาวจาก YouTube นะคะ เอามาใส่ใน งาน Animate ของเรา ฉะนั้นอันดับแรกเลย พอเราเข้า YouTube เสร็จแล้วนะคะเผอิญว่าฉากของครูเนี่ย Animate ของครูเนี่ยเป็นฉากเกี่ยวกับรถไฟนะคะ ฉะนั้นครูก็มีความรู้สึกว่า song ตัวนี้แหละ เพลงอันนี้แหละ เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับการเอามาใส่ใน Animate ของครูหรือใน background ที่ครูเตรียมไว้ให้ ฉะนั้นการที่เราจะตัดต่อ sound ตรงนี้เอาไปใช้นะคะ เมื่อกี้นั่นหมายความว่าเราจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์งานจากตรงนี้ได้ มี สอง วิธี คุณอยากได้เป็น เอ็ม พี สี่ หรือ เอ็ม พี สาม ได้ทั้งสองอย่างสำหรับงานนะคะ ฉะนั้นเราจะสังเกตเลยว่าถ้าอยากได้เป็น เอ็ม พี สี่ ถ้าอยากได้เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะคะ ให้เราแค่เติม S หน้าตัว Y เติม S สองตัว หน้าตัว Y ค่ะ แล้วเราก็กด Enter สังเกตว่าเครื่องจะ process แล้วทำการผ่านเข้าสู่แอปตัวใหม่ แอปนั้นมีชื่อว่า SafeForm นะคะ ซึ่งพอเข้าสู่ SafeForm SafeForm จะให้ดาวน์โหลดออกมา และไฟล์ที่เราได้จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ถ้าเกิด Error แบบนี้ หมายความว่าแอปเมื่อกี้ตอนนี้นะคะ ไม่สามารถอนุญาตให้ดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี โฟร์ ได้ เราจะต้องทำการแก้ไขค่ะ อันดับแรกเลยกดย้อนกลับค่ะ เสร็จแล้วนิดนึงนะคะ เข้าเราจะเข้าแอปตัวใหม่ค่ะ แอปตัวใหม่ที่มีชื่อว่า youtube two dot com นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ทู นะคะ to นะคะ dot com นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ เอ็ม พี โฟร์ ไม่ได้ เราต้องกลับมาใช้เป็น เอ็ม พี ทรี นะคะ ซึ่งไฟล์สำหรับ youtube two dot com เนี่ย เราจะสังเกตว่าเราจะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมคะ ซึ่งตรงนี้หมายความว่าให้เราเอาเอ่อ address ของเว็บเมื่อกี้เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็ดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี ทรี ได้เลยนะคะ หลังจากเมื่อกี้นี้เราดาวน์โหลดไฟล์ เอ็ม พี ทรี ได้เสร็จแล้ว เราก็ไปดูที่ดาวน์โหลดนะคะว่าเราดาวน์โหลดไฟล์งานมาได้หรือยัง เห็นไหมคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเริ่มที่จะดาวน์โหลดไฟล์งาน เอ็ม พี ทรี มาแล้ว เห็นไหมคะ ฉะนั้นเราจะทำการรอแป๊บนึงสำหรับไฟล์งานตัวนี้ เราไฟล์งานตัวนี้ไปทำอะไร เราจะใช้อยู่ใน Audition ค่ะ ฉะนั้นเราจะเปิด Audition ขึ้นมานะคะ พอเราเปิด Audition ขึ้นมาเสร็จแล้ว นิดนึงนะคะด้วยความที่จริงๆแล้วเราจะต้อง file new ใหม่หรือไม่ file new ใหม่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วให้ลากนะคะเหมือนกันค่ะ นะคะ drag and drop file ลากไฟล์มาลงตรง Audition หลังจากนั้นตรงนี้เราจะมาสู่ Audition เต็มๆแล้วค่ะเรามาดูกัน เมื่อกี้นี้อยากได้ไฟล์ตรงนี้ใช่ไหมคะถ้าอยากได้ไฟล์ตรงนี้หนึ่ง สมมุติว่าไฟล์งานของครูเนี่ยเป็นไฟล์ที่ เอ่อเขาเรียกอะไรคะไฟล์งานที่ไม่สามารถที่จะฟังจบเพลงได้อยู่แล้วขอตัดไฟล์นิดนึงเราจะใช้ Audition ใช้ในการตัดต่อเพลงนะคะซึ่งขอครูตัดนิดนึงนะคะสมมุติว่าเราตัด sound เสร็จแล้ว แล้วพอเราตัด sound เสร็จแล้วเราก็จะ save sound นะคะ ไปเมนูไฟล์เสร็จแล้ว Save As ค่ะเนาะแล้วเราก็ตั้งชื่อนี้แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ save งานลงที่เดสก์ท็อปถูกต้องไหมคะเราก็จะลากไฟล์งานของเรากลับเข้ามาสู่ เอ ยู เหมือนเดิมเห็นไหมคะเราสังเกตว่าที่เดสก์ท็อปของเราเนี่ยจะมีไฟล์งาน ของโทมัสมาแล้วเราก็จะลาก sound โทมัสนะคะเอาไปใส่ในส่วนของ Library ไหมคะพอเราลาก sound โทมัสเอาไปส่วนในใส่ของ Library เสร็จแล้ว เราต้องมาเช็คก่อนค่ะสถานที่ที่เราจะเอาเพลงโทมัสลงนะคะว่าหนึ่งเราจะวางเพลงโทมัสลงที่ไหนอันดับแรกนะคะขอเช็ค scene นิดนึงหนึ่งถ้ามันคือ background music ถ้ามันคือ background music sound เราจะต้องวางไว้ที่ scene ที่หนึ่งเผอิญว่า scene ที่หนึ่งอันนี้เป็น scene ที่สี่นะคะโดนย้ายมาโดนย้ายมาแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อไม่เป็นไรนะคะขอให้อยู่ scene scene แรกสุดเพราะว่าเวลา run มันจะ run ตั้งแต่ scene แรกสุดไปจนถึงสุดท้ายและ scene บนสุดของเราคือ scene ที่สี่นี้ให้เราจะทำการใส่ layer เพื่อเป็นการเตรียมสถานที่พร้อมเราจะมาที่ layer บนสุดคลิกขวา insert layer เสร็จแล้วตั้งชื่อ layer นี้ตั้งชื่อ layer นี้ว่า background music นะคะฉะนั้นพอเราตั้งชื่อ layer นี้ว่า background music แล้วเราก็จะมาใส่ sound ณช่องเฟรมที่หนึ่งของ layer background music กันนะคะ นะคะเราเลื่อนหาโทมัสเสร็จแล้วเราก็มาที่ไอคอนข้างหน้าโทมัสนะคะแล้วก็ลากมาลงที่ stage นะคะเสร็จแล้วก็ปล่อยสังเกตว่ามันจะเกิดขึ้น wave เกิดขึ้น พอเกิดขึ้น wave เกิดขึ้นเสร็จแล้วนี่คือเดี๋ยวเราจะดูผลงานทั้งหมดนะคะโดยการกด Command ค้างตามด้วย Enter เราก็จะเห็นผลงานว่า background ที่เราทำมา ไหมคะเราก็จะเห็นว่าผลงานทั้งหมดที่เราทำมา เป็นอย่างไร
Shunting trucks and hauling freight, red and green and brown They're the really useful crew, all with different roles to play.
ค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากนี้ก็เหมือนกับว่าเราจบนิทานไปแล้วหนึ่งเรื่อง ฉะนั้นข้าพเจ้านางสาว Kanya Soonthorntai ก็ขอจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thomas
He's the cheeky one.